อร่อย กินส้มหวานหวานกินส้มหวานหวานครับ พี่จู พี่โซจูกินส้มไหม้หวานหวานอร่อย อร่อยไหม อร่อยไหมครับมาดูกินจุ๊บจุ๊บ เอออร่อยครับ หยุดกินน้ำจุ๊บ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  มีความสุขจังเลยนะ หยุดกินจุ๊บจุ๊บเหมือนเด็กเลย อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ ถือเองด้วยเหรอ เก่งจังเลยเนี่ย โอ้น่ารักอ่ะ เด็กชายโซจูกินส้มหวานหวาน อร่อยที่สุดในโลกเลย หวานที่สุดในโลกเลยครับแม่ หยุดกินน้ำจุ๊บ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  กำซะแน่นเลยนะ กำแน่นเลย แม่ขอกินได้ไหม แม่ขอกินได้ไหม ขอกินหน่อย นิดนึงนะ ได้ไหม เอ้ยซูมเข้าไปใกล้ๆสิ กินจริงๆไหมเนี่ย อู้กินจริงจังอ่ะ โอ้โห ดูดูดู สุดยอด เยี่ยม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 